โอ้ย หอยทากใหญ่เจ้าสิไปสิได้น้อตัวนี้ ป๊าด บักฮุ่งมื้อวานนี่อั่น เอาบักฮุ่งให้กินเฟียงบักใหญ่หนึ่ง จนสิเบิด ตัวนี้มันเลากินแต่มื้อวานเลาบ่ไปไสบ่นี่ หรือว่าแนวใด บ่ไปหลับไปนอนบ่ คือสิมากินจนเช้าจนสวยแท้ พู้น กินจนสิเบิดบักหุ่ง บ่แม่นอิ่มคานี่บ่ บ่ไปไสเลยบ่ เหลือตัวเดียว มื้อวานนี้มีอยู่สี่ห้าตัว กินบักหุ่งอยู่ นะ กินต่อซะ กินต่อ กินต่อ กินให้มันเบิด เหลืออยู่น้อยเดียว เอา กินเข้าไป